คุณผู้ชมมาดูนี่หน่อยวันนี้ ศูนย์ของสบทกใช่ไหมแถลงการวันนี้เรื่องเกี่ยวกับความไม่สงบที่เกิดขึ้นโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตัวย่อสบทกฮะมีการแถลงการออกมาเรื่องเกี่ยวกับที่เกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยวนี้เขาจะมีกำหนดการเรื่องของการแถลงตามรายวันแล้วคุณผู้ชมนัยสำคัญที่มีการแถลงโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกของศูนย์สบทกบอกว่าแถลงการจากประเด็นที่เป็นข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นในการเรียกร้องของบางประเทศเข้าใจน่าจะพูดถึงของทรัมป์ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการเจรจาให้ไทยและกัมพูชาหยุดยิงฝ่ายไทยยืนยันและชี้แจงด้วยหลักการดังกล่าวแต่จะต้องได้มีการทำได้เนี่ยเมื่อฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจและเข้าร่วมหารือในขั้นตอนในรายละเอียดต่างๆร่วมในการหยุดยิงอย่างเป็นที่ประจักษ์แล้ว
อืม
ความหมายง่ายๆถ้ากัมพูชาคุณเป็นที่ประจักษ์ในการที่คุณหยุดยิงเมื่อไหร่เราก็พร้อมจะหยุด
ค่ะ
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงเห็นว่าฝ่ายกัมพูชายังคงมีการส่งกำลังทหารเปิดเนี่ยความเสียหายเข้าประชิดบริเวณชายแดนและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องทั้งพื้นที่บริเวณพระวิหารตีสองสิบนาทีมีการเอาอาวุธจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง เข้ามาประชิดฝ่ายไทยและยิงเข้ามาในบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ของสุรินทร์หกโมงสิบนาทีเป้าหมายอยู่ที่พลเรือนทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายนอกจากนี้ก่อนจะมีการพูดคุยกับทรัมป์ก็เห็นบอกว่ายิงเข้าไปที่โรงพยาบาลด้วยก็คือศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ
ได้รับความเสียหายอีกหลายจุดดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราขอประณามในความไม่จริงใจในเรื่องนี้ฟังเสียงดูฮะ
ประเด็นที่อาจจะปรากฏเป็นข่าวแล้วนะครับในเรื่องของการเรียกร้องของบางประเทศให้ทั้งไทยและกัมพูชาหยุดยิงนะครับฝ่ายไทยนั้นขอเรียนชี้แจงว่าเห็นด้วยนะครับในหลักการดังกล่าวครับแต่จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจและเข้าร่วมหารือในขั้นตอนในรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งหยุดยิงเป็นที่ประจักษ์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับจากสถานการณ์ที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่านะครับฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงมีการส่งกำลังทหารเข้าปะทะบริเวณใกล้เคียงพื้นที่เขาพระวิหารในเวลาตีสองนาฬิกาสิบนาทีหรือ ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ประกอบด้วยการยิงจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง นะครับเมื่อเวลา ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นกระสุนชนิดจรวดนะครับโดยเข้ามายังฝ่ายไทยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาก็ได้พุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลในพื้นที่นะครับรวมทั้งมีการใช้ประชาชนเป็นโล่กำบังในการตั้งอาวุธยิงซึ่งถือว่าเป็นการใช้ประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างไร้หลักมนุษยธรรมในเรื่องของความเป็นมนุษย์เลยครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการละเมิดต่ออนุสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจนครับนอกจาก
คุณผู้ชมฮะนี่คือสิ่งที่ไทยเราแถลงจริงๆยาวกว่านี้แล้วก็แถลงเป็นสองภาษาด้วยคุณผู้ชมแล้วกลับมาตรงนี้ฮะ หลังจากไทยแถลงเสร็จสรรพเรียบร้อยปรากฏว่าวันนี้ฝั่งกัมพูชาก็แถลงอีกเช่นเดียวกัน
ใช่
กลาโหมใช่ไหมแล้วเขาบอกกันว่าสื่อหลายสื่อพูดแบบนี้นะเหมือนอยู่กันแบบคนละโลก
ใช่ค่ะ อืม
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมไทยเราก็บอกเรามีหลักฐานเขายิงก่อน
ค่ะ
เราบอกเราจะหยุดยิงเขาก็ยิงเขาบอกเขาจะหยุดยิงเราก็เห็นว่าเขายังยิงอยู่ปรากฏว่าวันนี้พลโทหญิงมาลีโสเจียตาเขาว่ายังไงฮะ
พลโทหญิงมาลีนะคะก็บอกค่ะบอกว่าทหารไทยเนี่ยยังคงรุกรานดินแดนของกัมพูชาต่อไปเป็นวันที่สี่อย่างไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศและก็อ้างด้วยว่าไทยได้ยกระดับการทิ้งระเบิดโดยเฉพาะระเบิดลูกปลายหรือว่าที่ก่อนหน้านี้เขาพูดกันก็คือคลัสเตอร์บอมและมีการขยายพื้นที่การปะทะคือเขาอ้างนะคะว่าคือกองทัพไทยเนี่ยยังคงโจมตีเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาต่อเป็นวันที่สี่แม้ว่าทางไทยและกัมพูชาก่อนหน้านี้ไปพูดคุยกันแล้วก็เห็นชอบข้อเสนอประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าจะหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขแต่สุดท้ายเขากำลังกล่าวหาว่าไทยเนี่ยสุดท้ายก็เริ่มยิงมาก่อนแล้วก็ยังอ้างด้วยว่าการละเมิดของไทยอย่างไม่เลือกเป้าหมายก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากในทุกวันทำให้โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนเสียหายทั้งวัดศูนย์การแพทย์สถานีบริการน้ำมันตลาดและปราสาทเขาพระวิหารซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกมรดกโลกทำให้พลเรือนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมฟังแถลงแล้วแปลกๆไหม
อืม
เขาบอกว่าเขาเสียหายทั้งวัดศูนย์การแพทย์สถานที่บริการน้ำมันตลาดถ้าไม่พูดว่าเขาพระวิหารเนี่ยเราไม่คิดเลยนะว่าเขาพูดถึงเราอ่ะเรานึกว่าเขาแถลงแทนประเทศไทย
อืม
เพราะประเทศไทยโดนทั้งศูนย์การแพทย์โรงพยาบาลถูกไหม
ใช่
สถานีน้ำมันเราก็โดนไปแล้วชุมชนเราก็โดนไปแล้ว
ค่ะ
และเขาบอกเราว่าเรารุกรานเขา
อืม
ขออนุญาตเปิดเผยขวามือเปลี่ยนภาพเป็นตรงพื้นที่ที่เราโดนความเสียหายได้ไหม
ค่ะ
จะเห็นว่าความเสียหายเกิดขึ้นกับพลเรือนไทยบ้านของคนไทย แล้วก็ความเสียหายนั้นเห็นภาพออกมามีแต่ฝ่ายไทยทั้งนั้น นี่นี่บ้านไทยนะสุรินทร์
ค่ะ
เมื่อกี้บุรีรัมย์ใช่ไหม
อืม
ที่กระสุนทะลุลงไปใต้พื้น ไทยทั้งนั้น
ค่ะ
คำถามคือ เอ๊ คุณติดตามอันเดียวกันกับเราหรือเปล่าเนี่ยอ่ะก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของประเทศเขา
ใช่ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์แต่เราก็ต้องยึดหลักความถูกต้องและข้อเท็จจริงทั้งนั้น คุณผู้ชมฮะ เราสงสัยกันไหม ผู้นำไทยคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ก็ยืนยันแบบนี้ผู้นำฮุนมาเน็ตของกัมพูชาคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ก็ยืนยันแบบเดียวกันว่าจะหยุดยิงแล้วโลกตอนนี้จับตากันเลยผมขออนุญาตเปิดผังขึ้นมาหน่อยได้ไหมที่มีรายงานข่าววันนี้เองคุณผู้ชมฮะสำนักงานข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียและก็รอยเตอร์มีการ
ค่ะ
ระบุข้อความเอาไว้บอกว่า ได้รับการรายงานข่าวจากรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียคุณผู้ชมฮะยืนยันว่าในวันพรุ่งนี้ เปิดขึ้นมาเลยฮะนี่เต็มจอฮะพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคมใช่ไหม
ค่ะ
สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด เห็นบอกผู้นำสองประเทศจะพบกัน
ใช่ค่ะ ก็มีการเชิญผู้นำทั้งสองประเทศก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ แล้วก็ฝั่งกัมพูชาคือฮุนมาเน็ตนะคะ ที่จะเดินทางไปเจอกันที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีคุณอันวาอิบราฮิมนะคะ เป็นคนกลางในการนัดหมายเจรจาครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เราสอบถามอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเราแปลกใจมากเลยว่าระดับผู้นำเนี่ยทั้งฮุนมาเน็ตทั้งฮุนเซนก็ยืนยันออกมาฮุนมาเน็ตยิ่งโพสต์บอกว่าเรามีความประสงค์เรื่องของการที่จะหยุดยิงส่วนไทยเองคุณภูมิธรรมก็ยืนยันบอกเราก็ยื่นข้อเสนอไปว่าเมื่อเขาหยุดแล้วหยุดแบบจริงใจเราจะหยุดทันที แล้วทำไมมันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้ความเสียหายที่เกิดขึ้นในบ้านพี่น้องคนไทยวงจรปิดเสียงปืนเสียงระเบิดที่ดังขึ้นวันนี้ ประมวลขึ้นมาควบคู่กันหน่อยฮะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม้ทรัมป์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐใช้เรื่องของภาษีใช่ไหม
ค่ะ
มาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณสองประเทศไม่คุยกันภาษีเราไม่เจรจากับคุณนะ
ใช่ กำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
จะเริ่มก็คือหนึ่งสิงหานี้แล้วถูกไหม
ค่ะ
วันนี้รองศาสตราจารย์ปณิธานบอกกับเราบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วการพูดคุยกันบนโต๊ะเจรจาทางการทูตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมองว่าจะหยุดได้เลยทันทีหรือเปล่าอันนี้อาจารย์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะทางการทหารเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนการที่ยังคงมีการยิงกันอยู่เนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีของเขาก็คือของกัมพูชาอย่างไทยเราเองก็ต้องเตรียมข้อมูลทางการทูตประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะอาจารย์บอกส่วนตัวมองว่าการที่จะหยุดยิงได้นั้นมันต้องมีสัจจะ
ค่ะ
ทั้งสองฝ่าย
อืม
เมื่อหยุดยิงแล้วเข้าสู่การเจรจา ขั้นตอนหลังจากนี้ต้องใช้เวลาสองสัปดาห์เป็นอย่างน้อย
ค่ะ
แสดงว่าอาจารย์บอกว่าในอดีตก็เคยมีอย่างหลายประเทศที่ตกลงจะหยุดยิงกันแล้วแต่ยังยิงกันอยู่ยกตัวอย่างเหมือนอิสราเอล
อืม ค่ะ
บอกจะหยุดจะหยุดแต่สุดท้ายเขาก็ยิงมันอาจจะเป็นยุทธวิธี
อืม
ทางการทูตทางการทหารของเขาแต่อย่างหนึ่ง มันต้องมีสัจจะ
อืม
ถึงจะหยุดยิงกันได้แล้วสัจจะต้องเกิดขึ้นสองฝ่าย ใครล่ะไม่มีสัจจะ
อืม
อ่ะฟังอาจารย์ดูฮะ
ปลายทางของทุกฝ่ายก็ต้องการหยุดยิงอยู่แล้ว แต่ว่านอกจากจะหาทางลงกันไม่ได้ แล้วก็ยังมีหลายเรื่องที่ยังอาจจะต้องปฏิบัติการทางการทหาร โดยเฉพาะฝ่ายไทยให้ปลอดภัยก่อนตามแนวชายแดน ในเอกสารของ ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยก็มีการระบุว่าจะอาจจะมีผู้ประสานงานคนอื่นที่สนใจอย่างเช่นสหรัฐ สหภาพยุโรป อังกฤษ และอื่นๆ เพิ่มเติมจากอาเซียนที่ได้ประสานงานไปแล้วนะครับต่อไปอาจจะมีจีนและอีกหลายประเทศที่เข้ามาประสานงาน เข้ามาประสานงานได้ครับ เพราะว่าเป้าหมายปลายทางก็ตรงกันก็คือให้มีสันติภาพ แต่ว่าไม่ใช่มาไกล่เกลี่ยหรือว่ามาตั้งเงื่อนไขหรือว่ามาเพิ่มน้ำหนักให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กรณีนี้ต้องดูว่าเราได้ประโยชน์มากน้อยขนาดไหน แต่เราตอบรับในหลักการไปแล้วนะครับ ว่าเราก็ยินดีแต่เรายังมีเงื่อนไขอยู่บางอย่างที่เรายังกังวล เช่นว่าถ้าหยุดยิงแล้วกัมพูชาไม่กลับมาเจรจาก็ไม่มีประโยชน์อะไร หรือว่าถ้าหยุดยิงทันทีก็ยังทำไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงปฏิบัติการต้องมีการพูดคุยเบื้องต้นกับกัมพูชาก่อนว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ยังไงด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็สถาปนาความเข้มแข็งตามแนวชายแดนเอาทุ่นระเบิดออกไปแล้วก็ป้องกันวันนี้ป้องกันไม่ให้เขายิงเข้ามา ลึกขึ้นอีกจากจรวดนำวิถีต่างๆของเขานะครับซึ่งจะหยุดยิงไม่ได้ช่วงนี้แต่ว่าเราก็ยินดีนะครับ
แสดงว่าการหยุดวันนี้จะยังไม่ได้หยุดยิงในทันที
ในทางปฏิบัติทำไม่ได้ครับเพราะว่าการหยุดยิงทันทีเนี่ยมันต้องมีการเตรียมการทั้งสองฝ่ายเพราะขณะถอนกำลังเนี่ยมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดทำให้เกิดความสูญเสียอีกสองก็คือโดยหลักแล้วมันต้องมีคนมากำกับกติกากลางว่าจะหยุดยิงมีกรรมการนะครับ มีคนมาสังเกตการมีคนมาดูว่าเป็นไปตามข้อตกลงหรือเปล่ายังไม่ทราบว่าจะเป็นใครเลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับมันไม่มีทางหยุดยิงแต่ละฝ่ายเองได้ไม่สำเร็จรัสเซียยูเครนก็ไม่สำเร็จอิสราเอลก็ไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าใช่ครับการเจรจาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องระวังมันซับซ้อนขึ้นเยอะ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ นี่คือที่อาจารย์ท่านวิเคราะห์บอกมันอาจจะหยุดยังไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
แล้วจะหยุดได้ก็ต้องมีตัวกลางและต้องมีสัจจะกันด้วย
อืม